นี่พวกเธอยังจะคุยกันอีกเหรอ ออกไปรอข้างนอกเดี๋ยวคุณจะไปทำโทษพวกเธอ
มันร้อนนะคะครู
กางแขนเดี๋ยวครูมาครูไปเอาของก่อน
อ๋อเหนื่อย
หนึ่งสอง
แล้วค่ะอะไรกันเนี่ยอ๋อ
หยุด
เราเป็นนักเรียนที่อยู่กับคุณไม่ได้เดี๋ยวโดนไล่ออกค่ะเดี๋ยวจะหมดอนาคตทำทำไม่หมด
เดินทำไมวิ่งสิ ไปนักเรียนเข้าห้องเรียนกันเถอะ
กูขาดเนี่ยแป้งยี่ห้ออะไร
อุ้ยอ่ะ เห็นไหมโดนทำโทษเลย อุ๊ย